สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้น และทำให้คุณมีความสุขสุดๆ <laughs> อ่ะ เซอร์ไพรส์อะไรเอ่ย ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณและทำให้คุณมีความสุขแบบสุดๆไปเลยนะคะ โอ้โห เงินมาเต็มเลยอ่ะ <laughs> เหรียญมาเต็มเลย อุ๊ย ว้าว โอเค เลิศนะคะ 4 เหรียญ 8 เหรียญ 8 ไม้ 1 เหรียญ แล้วก็ปิดท้ายด้วย The World นะคะ มีความสุขแน่นอน The World มาปิดท้ายอย่างนี้ โอ้ Divine Support Cultivation Generosity ว้าว โอเค เซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วทำให้คุณมีความสุขแบบสุดๆเนี่ย โอ้ ช่วงนี้เรียกว่าดวงดีสุดๆนะคะ เซอร์ไพรส์ของคุณแน่นอนเด่นชัดในเรื่องของงานเรื่องของเงิน คือมันจะเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยอะ บางคนนะ บางคนมีเรื่องเงินแบบเฟื่องฟูมากเลยอะค่ะ อาจจะไม่ได้มาจากหน้าที่การงานหรือแบบ ไม่ได้ออกมาจากน้ำพักน้ำแรงอย่างเดียวด้วย อาจจะมาจากโชคลาภหรือได้รับ จากใครบางคน เช่น บางคนได้รับมรดกตกทอด บางคนได้รับของขวัญของฝากหรือของมีค่า หรือบางคนก็คือแบบ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ด้วยความเมตตาเอ็นดูอ่ะ เรื่องของการงานแน่นอนนะคะ ก็ดีดีมากด้วย ช่วงนี้เก็บเงินอยู่นะ ถ้าใครจะเก็บเงินเนี่ย มองดูว่าเก็บเงินได้ แล้วเป็นกอบเป็นกำด้วยนะคะ มันเหมือนมีเงินเข้าแต่เงินไม่ค่อยออก คืออาจจะถูกเลี้ยงดูปูเสือดี แทบจะไม่ต้องได้ใช้เงินตัวเอง เงินตัวเองที่หามาได้ก็เก็บเก็บเก็บ แต่ว่า เวลาไปกินข้าวอาจจะได้แบบไปกินข้าวนอกบ้านกินอาหารดีๆ หรือไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็มักจะมีคนที่จ่ายเงินให้หรือเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้ามือเลี้ยงอะไรแบบเนี้ย แทบจะไม่ค่อยได้ใช้เงินของตัวเองเลย หรือบางทีนะ อยากได้อะไร อยากได้ของอะไรอย่างเงี้ย ก็มีคนซื้อมาให้ ได้ของขวัญ ได้ของฝากหรือได้ของที่แบบอาจจะ สมมุติคุณไปเดินเล่นกับแฟนแล้วแบบ แค่พูดว่าเอ้ยเสื้อตัวนี้สวยจังอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ซื้อนะ แล้วก็เดินผ่านไปอะไรเงี้ย วันหลังก็คือ เขาอาจจะซื้อมาให้ หรือแบบเอ้ยกระเป๋าใบนี้สวยจังเลยอะแต่มันแพงไปไม่ซื้อดีกว่า อ่ะวันหลัง ปรากฏว่ากระเป๋าใบเนี้ยมาอยู่ที่บ้านคุณแล้ว มีคนซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย มันจะออกแนวแบบอยากได้อะไรก็ได้ แต่ไม่ต้องใช้เงินตัวเอง มีลักษณะแบบนี้ด้วย แล้วก็ บางคนนะคะจะมีรายรับเข้ามามากกว่า1ทาง มีรายรับมากขึ้น อาจจะมีงานเสริมอาชีพเสริม รายได้เสริมอะไรอย่างนี้นะคะ หรืออาจจะมีคนแบบเสนอโอกาสให้กับคุณ ให้คุณลองทำ ให้คุณได้มีโอกาสพัฒนาตัวเอง ได้มีโอกาสต่อยอด เพื่อสร้างรายได้ให้เพิ่มพูนมากขึ้น หน้าที่การงานของคุณก็แบบดีขึ้นนะคะ เหมือนทำได้หลายอย่าง หลากหลายอย่าง แล้วก็ทำได้ดีด้วย ดูคุณแบบแฮปปี้นะ คุณจะแฮปปี้มากๆ เพราะว่าทุกอย่างมันจะลงตัว คือต่อให้งานเยอะแต่มันไม่ยุ่ง งานเยอะแต่ไม่เหนื่อย อะไรอย่างเงี้ย แบบเรื่อยๆ ทำสบายๆ แล้วก็รู้สึกว่าพอคุณได้เห็นผลลัพธ์ที่ออกมาค่ะ มันทำให้คุณหายเหนื่อย มันทำให้คุณแบบรู้สึกว่า โอ๊ย มันคุ้มค่า ต่อให้เหนื่อยยังไงก็หายเหนื่อยอ่ะ ก็ฟินอ่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่ได้ตอบแทนกลับมาเนี่ย มันมากกว่าที่คุณคิด แล้วก็โชคลาภอย่างที่บอกไปแล้ว บางคนมีเรื่องดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภด้วย อาจจะได้แบบลาภลอยนะคะ อาจจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย พอให้ชุ่มชื่นหัวใจ พอให้ได้ลุ้นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ดีมากๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือว่า อะไรที่คุณเคยคาดหวังหรือบางคนเนี่ยเคยไปขอพรอะไรเอาไว้ คุณได้รับการตอบรับนะคะ แล้วก็เห็นเหรียญที่ยื่นมาไหม Divine Support สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้แล้วเนี่ย generosity ท่านยื่นมาให้คุณแล้วอะ ท่านรับรู้ท่านรับฟังและท่านยื่นมาให้คุณแล้ว คุณกำลังจะได้รับเร็วๆนี้ ไม่ว่าเรื่องที่ขอคือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ต้องบอกว่าตามแรงบุญแรงกรรมนะคะบางคนอาจจะแบบขอไว้ขอสักแบบ60 ล้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับว่าวาสนาของแต่ละคนด้วยนะคะบางคนอาจจะแบบขอ60 ล้านอาจจะได้สัก6 ล้านอะไรอย่างนี้ก็ไม่แน่นะอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะคะแต่ว่าเรามองว่าบางเรื่องถ้ามันไม่เกินแรงกรรมจนเกินไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณและคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณเคยอ้อนวอนขอร้องเอาไว้และมันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของคุณค่ะชีวิตแบบไปเรื่อยๆได้แบบสบายๆไม่ได้แบบโลดโผนจนทะยานนะคะมีเวลาที่ได้พักผ่อนหย่อนใจบางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆซึ่งจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณในอนาคตต่อให้สิ่งนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนแบบ เป็น อะไรที่ รีแลกซ์ธรรมดาเช่นไปเรียน ดนตรีเรียนศิลปะมันอาจจะดูแบบว่าเป็นการทำอะไรที่ เป็น hobby ที่แบบเป็นความชอบส่วนตัวคือไม่ได้แบบว่าเรียนเพื่อจะไปทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่ทำแล้วแบบมันรู้สึกสบายใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในอนาคตอ่ะ มันอาจจะต่อยอดให้คุณได้มันอาจจะมีประโยชน์กับคุณในอนาคตวันใดวันหนึ่งก็ได้ แต่อย่างน้อยๆนะสิ่งที่จะเห็นเลยก็คือไปเรียนแล้ว คุณได้ความรู้มาแล้วคุณก็พอใจคุณสบายใจคุณชอบเพราะคุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักเนี่ยบางคนจะมีโอกาสได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำได้เรียน ในสิ่งที่อยากจะเรียนได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือ บางคนจะมารูปแบบของการช่วยเหลือจากใครบางคน อาจจะเป็นคนที่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าคุณหรือคนที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าคุณคนที่มีศักยภาพมากกว่าคุณแล้วเขายื่นความช่วยเหลือมาให้หรือยื่นอะไรดีๆมาให้คุณอาจจะเป็นโอกาสหรือบางทีอาจจะเป็นสิ่งของของมีค่าอาจจะเป็นเงินทองอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ ว้าวดีมากๆนะคะสิ่งเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ก็ ขอให้แฮปปี้มีความสุขกันทุกคนนะคะแล้วก็มีความสุขแบบนี้ตลอดไปแล้วกันเนาะโอเคจบการอ่านไพ่นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ